บุญโทนบุญมาณธรรม เพชรสมรธนากร กวิยากนกพงศักดิ์ จินตนารัตนะ แจ่มจรัสสอนง่าย ชัยทวีศรีพงษ์พันกุล ชาญวิทย์ตันติกัลยาภรณ์ ณัฐวีเผ่าเสรี ธนวัฒน์เกียรติถาวรวงศ์ นิรนาถธิระสุภะ ประสิทธิ์วงศ์สุภา เพ็ญพิไลพันเล่ง วรวิทย์สกุลไทย วิลาวันมากประดิษฐ์ สิรินทิพย์ศรีเศรษฐนิน อรวรรณเห็นพร้อม เอกพงษ์รำไพ
คณะทันตแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จันติมาสิริโปรานานนท์ ชนาการตั้งธงทองกุล พนิดาสุวรรณสิงห์ ปริมประภาการจนะสาวิตรี พัชชาชูพุทธิพงศ์ไพลินเพชรโคสิทธิ์ ภูมิจิตตราจารุพงษา ลงลองพรหมจันทร์ รัฐวิทย์เพชรจันทร์ ลดาวันพานิช สุรีรัตน์ตันวัฒนะ สุลาวันแววสง่า อรุณโลดเงินทองกระจ่าง ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง กวีวัฒน์ตันติเสรณี จุธามาศการนวกุล ธัญญาลักษณ์แสงธรรมกุล ธัญชนกบุรีศรี ประพลภัทรกิจนิรันดร์ พิชยาดาสายสินชัย ระวีวันเอี่ยมแสงชัยรัตน์ วัตถุเมตตาสิทธิกร สรินทรปริยวาที สรินลาลิขิตปรีดา หทัยพัฒน์วงศ์หิรันเดชา อังสุพรจรัสพินโย อัญจิดาชวโรจนฤทธิ์ ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต กรัศนัยพลชัยยะ กันตพงศ์ดีชัยยะ กันตวิทย์เดชธราดล กันทิราว่องนาวี จิตพิสุทธิ์วาจาสัตย์ จิตวดีสุขวัน จิตาหนอพรหม ณัฐนีสวัสดิเวช ธนวัฒน์โคสะโก นพวรรณสลินปราโมท ณพฝันมณีโชติ พงศรตั้งวิถีโรจน์ พิสิทธิ์สุขสุพันธ์ ภัทรินเกียรติบุญเลิศ ภัสราฉัตรวิชัย ภาวินีวิริยะเสถียรกุล รณวัฒน์แสนสุข วันอนงวัชรคิริน วสิทธิพลว่องวีระกิจ สัตวัฒน์มานพพันธ์ สิรินาบริรักษ์ธนกุล สุทธดาบุญวันโน เรืออากาศตรีสาธรรักทองสุข สายไหมแซ่ลิม สิทธิชัยคำพีระ โสธิตาปิยการ อดิเรก อนุสนอดิสัย
ใครคิดว่าตัวเองสวย ใครคิดว่าตัวเองพร้อม ใครคิดว่าตัวเองดูดี ใครคิดว่าตัวเองเซ็กซี่ ใครคิดว่าตัวเองดีพร้อม ใครคิดว่ามีดีก็สวย ใครคิดว่าฉันรวยสมอง ใครคิดว่าคนสมัยนี้สนใจแต่คนหน้าตาดี ฉันไม่เข้าใจเลยขอร้อง ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยล้า ที่ต้องคอยสวยตลอดเวลา เธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นคิดยังไง ที่ตัวฉันรักเธอไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งตัวยังไง ไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งหน้ายังไง มันไม่ได้สำคัญที่ตรงนั้น ที่ตัวฉันรักเธอเพราะว่าเธอเป็นเธอที่ไม่เหมือนใครๆฉันไม่อยากให้เธอต้องเปลี่ยนอะไร เธอเป็นเธอน่ารักที่สุดแล้ว ที่ตัวฉันรักเธอไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งตัวยังไง ไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งหน้ายังไง มันไม่ได้สำคัญที่ตรงนั้น ที่ตัวฉันรักเธอเพราะว่าเธอเป็นเธอที่ไม่เหมือนใครๆฉันไม่อยากให้เธอต้องเปลี่ยนอะไร ยังไงเธอก็น่ารักที่สุดแล้ว ที่ตัวฉันรักเธอเพราะว่าเธอเป็นเธอที่ไม่เหมือนใครๆฉันไม่อยากให้เธอต้องเปลี่ยนอะไร ยังไงเธอก็น่ารักที่สุดแล้ว ในวันที่ฉันเดินตามเส้นทางที่ฝัน เหมือนผู้คนนับพันฝันนั้นคือความท้าทาย เส้นทางสู่ดวงดาวฉันรู้ว่าไม่ง่ายได้ เมื่อคน ตั้งมากมายท้อแท้จนต้องพ่ายแพ้ยอมหยุดฝัน แม้ฉันจะล้มจะทนก้าวไป ไม่หวั่น เลือกแล้วจะไปทางนั้น ขวากน้ำจะคอยกีดกันสักเพียงใด ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกลแต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง ปลายทางที่ฝันวันนั้นต้องเป็นจริง ปลายทางที่ฝันวันนั้นต้องเป็นจริง